นี่สวยมากเลยค่ะนี่เดี๋ยววันนี้จะปลูกอันนี้นะคะ นี่ปูใหญ่ สวยมาก นี่นะคะ ขึ้น6 นิ้วแล้วค่ะ วันนี้โอจะเอาขึ้น6 นิ้วนะคะ อันนี้เป็น ใบก้ามปูที่ ตากแดดประมาณ 4-5 แดดนะคะ แล้วก็นี่แฟนก็ขยำมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะโอจะเอา ขึ้น6 นิ้วแล้วนะคะ นี่นะปูใหญ่นะ บอนใบกาบสวยมากปูใหญ่โตเต็มจะสวยมากเลยค่ะ นี่เห็นปะพอใส่กระถาง6 นิ้วแล้วสวยมากเลยค่ะพี่น้อง มันเป็นฟอร์มเลยอะพอแบบ ใส่กระถาง6 นิ้วเนาะ อุ้ย นี่ค่ะสวย พอใส่กระถาง6 นิ้วแล้วแบบสวยมากขึ้นฟอร์มแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย ใบก็ดกด้วยนะคะนี่ เป็นบอนใบกาบนะคะนี่ จะออกสีชมพูสวย เขียวอมชมพู มือโอจะโดนไอ้นี่นะคะขอโทษด้วย ถูกไม้ตั้งกล้อง นี่ค่ะพี่น้องสวย นี่วันนี้ขึ้นกระถาง6 นิ้วหลายต้นเลยนะคะ นี่สวยเลยเห็นปะ สวยเลยค่ะพี่น้อง ขึ้น6 นิ้วแล้วโหเป็นฟอร์มสวยมาก นี่ได้2 ต้น ที่จริง ต้นจริงมันเข้มสวยมากเลยนะ มันเป็นสีชมพูแบบ ไอ้นี่เลยเขาเรียกเรืองแสงเลยนะ แต่อันนี้มันแสงมันจ้าไง แสงมันจ้านะพี่น้องนะ เทพนาคาก็สวยมากเลยค่ะพี่น้องเทพนาคานะ เอาเทพนาคาขึ้นด้วยวันนี้ ขึ้น6 นิ้วด้วยเทพนาคา บอนใบกาบทั้งนั้นวันนี้เอาบอนใบกาบมาขึ้น6 นิ้ว เดี๋ยวก็จะมีเบ่งให้พี่น้องนะ นี่เอาไว้ตรงกลางสวยเลยพี่น้องขึ้นฟอร์มอย่างสวยเลยค่ะ ขึ้น6 นิ้วแล้วโอ้ยสวยอ่ะ น้องจะโตเร็วนะคะทันขายเลยแหละ จะโตเร็วเลยแหละเพราะว่ารากน้องมันได้แบบ เดินมีพื้นที่เยอะขึ้นไง พี่น้องดิ สวยงามเลยเห็นปะ นี่แล้วเดี๋ยวก็เอาไป แช่น้ำให้ปริ่มนี้เลย สวยมากขึ้นฟอร์มแบบสวยเลยค่ะพี่น้อง สวยงามเลยค่ะพี่น้องสวยเลย